Oh! <S <S ไปนอนปลาไปนอนปลามาเนอะมานำหาเนอมูลเลยม,ม่น้องอันนี้ที่จะดรินข้างขอนาะเหมออากาศกด,ดีขนาดเี้พี่น้องเด้อเด้อ xe lụt ngài còn ừ. tắt khưng cả đi nữa mà xe lụt ngài nhau rồi, yeah. rồi. nhau mà, cam chân

sát thương trên đây. lột như นี่เวลาเขาเคลีครับนะขาต้องใส่ห้อยนี่ความจริงมันอยู่บนพิชต้นไม้นี่คันซื้อกับมดหลายร้อยเหรียญเลยลายพันบาทแล้วนี่เป็นหมื่นบาทประมาครับซื้อเราเข้ามามาละ ไปเลยเหรอไปเลาะกระต่ายไะไกระต่ายไะไกระต่ายโอ้ที่จุดจอดรถจอดไปพักไป ถึงจุดหมายแล้วถึงจุดหมายแล้วคนเรียเอาปลานี่มามานี่มันไก่ 4, 5, สี่ห้าสุโมงมันคนบ่อยมากมันไม่น้อยๆมากๆเลยนี่คนบ่อยมากเที่ยวปีนปลาไหมแกะหรอ เอออาตัวเข้าไปมาเอ้ยาเออเฮยแสงเห็นปะดนั่นน่ะมีแต่อาก็ปิงก้นแซนมานอนมานอนปลามานอนปลาเนี่ยมันเปื่อย

อันนี้ชีน e มาแด็กปลาดิ่เหมาะสำหรับกินดิบเลยพี่น้องเด้อเอาเอาเห็ดชูชีพอย่างแซ่บๆซบเลยเดีวนี้เผาปลาเผาปลาพี่น้องเด้ออ่ามันออกเลยเหรอเออเปิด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 เดี๋ยวนี้บ่รอเปิดเปิได้แซบแซ่บอาหารแซ่บแซบมาเนอะพี่น้องเนอะมาเนอะขับรถมาเนอะปิดร้านพี่ยังแล้วก็มาเนอะกับแก้วเนอะ ยายงว่าสิหอมก็ยังป้นหานคำแกะป้นหานมาด้วยเขาป้นหานมาอรุรีก็มาภัยมาก้ถมาหมดแล้วนะปกเราทำงานกับบริษัทเรืมือนี่แม่น๋่คำแก้ปวนว่าคัสเตอร์เมอร์ลายเป็นวะจังมาได้บนว่เมื่อยบน่นี้แคน้ กูดูขากามาเนอะกัปลาปาปขาเขาใครใครติมก่อนลุยลุยได้ปะนี่ลุยลุยได้หี่บูนะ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 แมนปาเลสไตนี่ีันด้ใช่ชุดน้น้องแมนดีเนี่ลมจามาละยา อันเฮลลาบออันเฮลลาบอเฮลลาบออันที่พวงมาประท้วงวีเล็บเม็กซิโกวีเล็เม็กซิโกตำรวจมาฮิ้วแก่เจ้าเจ้าจะกลับเม็กซิโกวนู้นวะโอมาอยู่ในเมืองบะไรล่ะฮัลโหลไฮไฮเจ้าหอมชีหอมก็ปิดร้านปิดร้านห้องไอ้ไอ้นักข่าวร้านอาหารเขาสบาย ดีสิมาทำอีกรคำแก้รอ <c oughs> มาแล้วมัือฮอลเดย์ขาตอมือหลายดช่ holiday, line, ดูค่าอะไร